เออ
อ๋อ
เออเออเออนี่ไงงงจริง
เดินเดินซื้อของอยู่ที่โฮมโปรนะ
เออเอาว่าท้ายที่สุดเนี่ยยังไงต้องขอบคุณเพราะว่าหนึ่งคือหมวยลูกปลอดภัยพ่อแม่ไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะแล้วทีนี้ก็ต้องจัดการนะไม่รู้ว่าไอ้แก๊งนั้นนะมันตั้งฐานอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
จีน
โอ้โหแล้วมันมาหลอกใช้บ้านเรา
มีหลายที่พี่ต้นแถบตะเข็บชายแดนด้วย
ก็ด้วยเหรอฮะ
เออ
จับได้ต้องโบกเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้ที่หลายคนยังคงพูดถึงกันหน่อยสำหรับพี่หนุ่มกะลาเดินหน้าฟ้องภรรยาแน่นอนและความผิดที่เกิดขึ้นถ้ายักยอกเงินหกสิบหกล้านเป็นความจริงนะคุณจูนอดีตเมียหลวงคนนี้ติดคุก หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเลยค่ะ
โอ้
โห
ใจแกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคคิดว่าหนักพอสมควรครับคือตรงๆเมื่อคืนแกบอกว่าพี่ร้องไห้
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูงทุกเช้าของคิมเริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อยร้อยแคลคิม love เลยเนสวีต้า
ทำไมคนมารักษาที่ศิริราชเยอะจัง
พวกเขาพร้อมให้แล้วก็พร้อมช่วยเหลือไง
แล้วต้องทำไงอ่ะอยากช่วยมั่ง
ก็ช่วยบริจาคไง
ศิริราชพร้อมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันแค่พวกเราร่วมใจให้โอกาสที่ศิริราชมูลนิธิให้ทุกคนมีรอยยิ้มไปด้วยกัน
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลายดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
โรแบ็กลดหนักประหยัดจริงเพราะเราคือตัวจริงช็อปแบรนด์ดังลดใหม่กว่า หนึ่งพัน รายการวิเนเร่น้ำแร่แพ็คแปดสิบแปดบาทมรกตน้ำมันถั่วเหลืองห้าสิบสองบาทเดตต่อเจลอาบน้ำหนึ่งฟรีหนึ่งโรแบ็กลดหนักประหยัดจริงวันนี้ถึงสิบสองมิถุนายนนี้
เกษตรกรรู้จริงใช้ปุ๋ยตรากระต่ายไม่ปนเปื้อนแร่ธาตุเต็มเม็ดเต็มประสิทธิภาพคุณภาพคุ้มค่ามาตรฐานดีชัวร์ผลผลิตเด๊ะดังใจปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรรู้จริง
เมื่อใส่ผ้าอ้อมไม่สบายตัวอาจฝึกเดินได้ยากกางเกงซึมซับมากเซอร์เทนตี้มี extra หลอกันรั่วซึมดีล็อกความเปียกชื้นรอบด้านสวมง่ายเดินสบายเราเลือกเซอร์เทนตี้เป็นผู้ช่วยที่บ้าน
สูตรใหม่ Super Espresso three in one เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้ายจะทำให้ผมขาดร่วงแต่ย่าไม่กลัวเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่าเพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูกต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์เสริมด้วยซิริลักจูเนียร์โจ๊กที่รวมห้าสารอาหารสำคัญประโยชน์ทุกคำ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ High คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
กดเกมมันเดือด ชัวร์ล้านกด Fast Cooling Plus ดีกว่า จาก Air Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim เย็นเร็ว พอเย็นแล้วปรับลมอัตโนมัติไม่ให้โดนตัว
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย เน็ต B วิตามิน B รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต B จาก
Mega We Care.
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ต้องหม่าล่ายังไง
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่มในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่าและหมูสับผัดหม่าล่าหอมเครื่องเทศอร่อยเย็นสดชื่นเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
อาจิบังราเมน
เนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบดละเอียด สอง สายพันธุ์ ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความหอมกลมกล่อม เนสกาแฟ Blend and Brew
โชกุบุตสึฉลองอันดับหนึ่งสามปีซ้อน ลัคกี้อาริกาโตแจกโชคลุ้นทริปไปญี่ปุ่นและอีกมากมาย รวมกว่า สาม ล้านบาท ส่งใบเสร็จผ่านไลน์โชกุบุตสึไทยแลนด์ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชกุบุตสึ
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะแข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Release เทคโนโลยีที่เหนือชั้นของ Colgate ที่ผสานพลังอะมิโนโฟมและ zinc mineral ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Release
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาวฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการหน่อยนะครับหนุ่มคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถบรรทุกหลังจากนั้นเนี่ยเสียหลักแล้วก็มีรถตู้อีกคันหนึ่งแล่นตามหลังมาเหยียบซ้ำจนน้องเสียชีวิตลงนะครับแต่ว่าคุณแม่ของน้องต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าพอเจรจากับคู่กรณีคุยไปคุยมากลายเป็นคนตายเป็นฝ่ายผิดแต่